ไฟที่3ครับพิสูจน์ฝีมือขั้นแตกหักครับ โอ้โหรูปร่างนี้เท่ากันทุกอย่างครับส่วนสูง165อายุ25พิกัด55กิโลกรัมครับ
ลงท้ายด้วยเลข5นะดิ่งของสวนภูรีสอร์ทครับ ยังให้
แม่บริเวณโหนกแก้มซ้ายบาบาร่าอาเกียนี่มีรอยช้ำๆขึ้นมาแล้วครับ รอจังหวะดีๆแล้วครับสาดซ้ายโอ้โหสาดซ้ายหลุดเจอหมัดขวาครับ โอ้โห ฉวยจังหวะดีจริงๆครับ
ด้านล่างยังมีรถถังเมืองยาโมครับ แล้วก็นักมวยหญิงอีกคนนึงครับมาลุ้นมาเชียร์ให้ใจเอาใจช่วยรุ่นพี่แหละครับ
โอ้โหวงในก็แข็งแรงครับดูครับโอ้โหโดดห่มเลยครับ
ดูขวาละเอียดครับวันนี้สาวสิงห์ต่อยแบบไม่พลาดเป้าเลยนะครับ
ปกติจะเห็นแข้งขวานะครับแต่ว่าวันนี้อาศัยหมัดครับโอ้โห้
นี่ครับโอ ยดูครับจิ้มเข้าไปแล้ว รับกำปั้นมาเป็นอย่างดีครับ
โอ้โหจิ้มหมัดขวาครับเอาสาวสิงห์คืนทันที
<laughs> ยอดแสนใจครับวันนี้เปลี่ยนทรงเลยครับ ครับเริ่มจะมีแข้งมาแล้ว นี่ครับโอ้นี่บรรยากาศสดๆจากป่าตอง boxing สเตเดียมนะครับ คึกคักแล้วครับภูเก็ตนาทีนี้ ชาวต่างชาติเริ่มมาเที่ยวแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ประมาทครับ
โอ
ภาย้ใต้กฎของสบคแลกกันแล้วครับบาบาร่าเกียร์นี่ครับต้องลุยนะครับไม่ลุยไม่ได้ครับ
ย
ครับสาวสิงห์ก็อย่าประมาทครับอย่าเอามันนะครับ ว่าพลาดได้นะครับ เดินชนแล้วครับแม่สาวสิงห์จิ้มขวาแม่นมาก
บาบาร่าเกียร์ตอนนี้ หนักใจเลยครับ
โอ้โหวันนี้ครบเครื่องจริงๆครับ สาวโหดสาวหล่อสาวสวยสาวคลาสสิก มีแตกมีนับต้องที่นี่ครับช่อง8อย่างนี้นะครับกัน ดูเขาต่อยกันครับนี่ไม่ได้โกรธกันครับเป็นเกมกีฬาอ้าว
โอ้โหมีหมัดเหมือนกันครับบาบาร่าเกียร์ เดินลุยแล้วครับเข้าไปหมัดขวายิงเข้าไป
นิ่งไม่ได้ครับสาวสิงห์อย่านิ่งนะครับ ยิ่งชกยิ่งแรงครับบาบาร่าเกียร์เดินแล้ว สาวสิงห์ก็บวมเหมือนกันฟันศอกเอ้าต่างคนต่างสับ เดี๋ยวก็แหกอีกคู่หนึ่งครับเอาเดี๋ยวก็แตกอีกคู่หนึ่งเอานี่มวยหญิงแท้นะครับ
เอาละครับเหลือประมาณ1 นาทีครับ
สะใจถึงใจครับแบบนี้แล้วนะครับ เพชรวันแมนเอามาอีกแล้วครับบาบาร่าเกียร์สาวสิงห์ก็สวนเหมือนกันโอ้โหหนักหนักเนื้อเนื้อครับดูไฮไลท์รวมๆครับ
โอ้โหนี่ครับบาทาลูกพักครับเจอเข้าไปเต็มๆครับแต่ก็ยังเดินครับบาบาร่าเกียร์ตบฮุกซ้ายได้แต่ดูครับสาวสิงห์ก็โต้คืนทันควันเหมือนกัน แหมต่อยได้น่ารักจริงๆครับนี่ครับช่วงดวลศอกกันครับ ต่างคนต่างฟันเลยครับ
แม่ภาคไหนๆก็มันครับคุณมารุตครับ
หมัดก็สวนกันหมัดก็แลกกัน
ภาคไหนๆก็มันครับมวยแบบนี้ โอ้โหเผลอๆจะมี4ภาค5ภาค6ภาคก็ว่ากันไปครับ
และกรรมการท่านที่ 3 ให้9ต่อ 29 เสมอครับ It's a draw.
Muay Hardcore มวยมันพันดุ